เอา หมอลำปิดการแสดงแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> ปิดการแสดงแล้วหมอลำ หมอลำคณะอาโทหนึ่ง โทหนึ่งลำซิ่ง ไปด้วยไปด้วย
ไปวะ
อ่าปิดฉากการแสดงครับเก็บเวทีแล้ว รถไถมาจากไหนนี่แรงแต่นี่ ทีมงานไหนรถไถนี่
วันนี้ผมไปบอกพี่ตินบอกให้ไปดันอยู่ตรงนู้นเด้อ
นี่ครับ อ่า เสร็จงานฝนก็ตกพอดี <laughs> น่าจะไม่รอดครับวันนี้ฝนฟ้าไม่รอดครับไม่รอด
รอดไหม
ขนาดบ้านผมเมื่อ
รอด
ตก
คืนนี้ยังตกมาแม่เลย
ขึ้นมาอยู่พุ่มพุ่มพุ่ม
นี่
ไม่มาเฉยเลย
นี่ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จทีมงานเสร็จเสร็จงานนี้ไปงานไหนครับ
เสร็จงานนี้ก็ ว่าจะคุยกับดำกรีนอยู่ครับไปขุดบ่อดำกรีนหน่อย
จัดไป
ไปไปถามดูสิ
<laughs>
เอ้าโอ้เพิ่งเห็นสวัสดีครับ
โอ้ โอ้เสียเอกตัวนี้ เสียเอกตัวนี้ เอาหกล้อไปนะ นั่นนะตักรอแล้วอาจารย์ชูอะ
รอนี่มัด
จริงอ่ะ ขอได้แน่ๆจะนั่น
ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่
ไปส่งเต็นอยู่
โอ้
โอ้
ไม่มีเจ้าของอยู่สักคันหรอกกลับหมดแล้ว
ไปขับไปไปขับไปเอง
อืม เรียบร้อยแล้วครับจานชูข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
โยนเลยลูกพี่
นี่ครับ แล้วก็เก็บมุม ดึง slope จบข่าวครับ
โยนเลย
จบข่าวครับวันนี้
โยนให้ฝนมันตกเลย เขาบอกว่าถ้าสารตรงนี้เสร็จฝนจะตก คอยอยู่มาคืนแล้วจะดึงจะดึงตั้งสองคืนแล้วหายเงียบ
เพราะแบบอาเรมับ <laughs>
เมื่อวานนี้ยังไม่ได้เอ็มรอพี่มิ้มนะสองขวดอ่ะ
นี่
ทำไม
วู้
ทำไมไปอะไรพนันกันอะไร
<laughs> ตอนนี้เจรจากันแล้วครับรถไถกับรถแมคโครครับจะเอายังไงดี เดี๋ยวบอกจานโอเอาลงไปข้างล่างดีกว่า ต้องไปปรับข้างล่าง
พอดีในนี่เนี่ยจะจมอยู่
จานโอเอารถไถลงไปข้างล่างไปเกียร์เกียร์ได้
ให้มันเสมอ
รถไถอะลงเลย ไถอะลงเลยรถไถอะ เอารถไถลงข้างล่างเลย
ทำไมถึงเขาตั้งชื่อว่ารถไถ ผมอยากรู้เหตุผลใครรู้อะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครตั้งชื่อรถแมคโคร
เออนั่นแหละ
เอาลงข้างล่างเลยลงข้างล่างรถไถอะ
รถเล็ก
ดันเลย ฮะ เอาไปเก็บหน่อยให้มันสวยๆหน่อยข้างล่างอะ <laughs> หยอกเล่นครับหยอกเล่น สวยแล้วครับข้างล่าง
ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกดูยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างยังดูงุ่นงี้เนาะ
อืม
มาจากแดน
อืม
ดูรูปตอนนี้อ่ะ ยิ่งสวยอ่ะ
นี่ครับ
ดูสาร
เอฟ ซี อ่าบางท่านบอกว่ารีวิวสระให้ดูหน่อยนี่ครับ
เอาไปก็ผมมีเก้าบาท และคนสับเหรอฮะ เขาให้พี่ดูแลคนสับด้วย
เออ
สับแต่ก็ต้องเอามาเยอะ สลิงมาตะเกาะต้อยสลิงหนู แค่วางไว้คนสับนั่นแหละดึงออกแล้วก็ยก ยกแล้วก็หงายเมื่อกี้มันก็ลงตุ่ม พวกหนึ่งมันใส่ได้ประมาณสาม สามสิบตัน ปูน เลิกเลยครับ คนแล้ว ว่าจะเอาบ่ นี่
หนึ่งได้ได้
โอ้ได้อยู่นั่นน่ะ ได้อยู่รถหนึ่ง ครับ
จ่ายตังค์มาก่อน
มิมเอาแพ็กเกจหน่อยไป
ขับรถไหน
ครับเอาแพ็กเกจหน่อยไป
เออขับรถไหนนั่นน่ะ
ไม่มีครับ มันมีแต่รถไม่ใช่รถบริษัทอะ
นี่ไง
มีแต่รถเจ้าของเขามี
รถนนท์ขับรถนนท์เลย
เฮ้ยไม่กล้าขับหรอก เดี๋ยวให้ให้เข้ามาก่อน
ครับ ตรงไหนนะ
โอ้ฝนมาแล้ว
บ้านเข้าแล้วนะ
รถไทยรถ
ลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว
แปลแปลว่า
ครับ
เขาเอามาปุ๊บเขาก็เป็นรถไทยเลยใช่ไหม รถไทยเรียกไปเรียกมาเป็นรถไถ
ครับ
ฝนลงเม็ดแล้ว นี่ครับเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาก็เก็บ
เขาต้องเรียกเต็น
ถ้วยเก็บจานก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ทำไมต้องเขาต้องเรียกเต็น ทำไมเขาต้องเรียกเต็น
เสียเอกดำซิ่ง
ผมมันยังไม่ได้ไข่ล้อสองขวดนะ
นี่
ที่สินบนไว้เมื่อวานเนี่ย
ใช่ไหม โอ้โหเมื่อวาน เอฟ ซี บอกว่าสุดจัดอะ แสดงว่าเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วมั้งนี่ ฮะ
เข้าไปแล้ว
นี่เป็นไง
รถแรง
แรงไหม ฝีมือเนาะ เอ้าทำไมฝีมืออ่ะ เอฟ ซี จะบอกว่าสุดจัดบ่
รถมันแรง
แรงครับ คนก็แรงรถก็แรงว่ะ
ใช่
ไม่รถไถนี่มันขับดีจริงๆนะ ปัดปัดปัด
มันคล่องตัว
อืม
ขับง่ายด้วย
ง่ายไหม จานชูรอรถดำครับ รถดำก็เหลือแต่ของเอ่อการสังกัดกับหมอตาลแล้วก็น้องนนท์นะ ส่วนคันอื่นๆนี่กลับไปหมดแล้ว กลับไปล้างรถแล้วครับอาฮีนี่กลับไปล้างรถจะไปดูรถเกี่ยวของสรอแล้ว ชิโบชิเบแล้วอ่ะเสร็จทีนี้ สั่งงานจานชูครับ
ไม่ได้ขับนานเลยดิ
นี่ โอ้ขนาดไม่ได้ขับนานยังฝีมือขนาดนี้เนาะ
โอ้ฝีมือตรงไหน
โอ้ไม่อยากจะพากเลยครับเสียเอก
หลายเดือนแล้วดิไม่ได้
นี่
เพิ่งมาขับได้ช่วยจานหนู
ขับขับแต่รถอะไร
ขับรถรถกระบะ
นี่ อันนั้นรถอันนั้นขับไหม
รถอะไร อ๋อเข็นครกขึ้นภูเขา
<laughs>
สงสารอาจารย์โอเห็นอาจารย์โอบน
นี่ เหนื่อยป่ะ
เหนื่อยเห็นบ่นมันเหนื่อย
เหนื่อยขับรถไถเหนื่อยจริงนะ
เหนื่อยโอ้เหนื่อย
อู้แดดร้อนเหนื่อย
ถ้าใครไม่เคยถ้าใครไม่รู้ว่าไม่รู้หรอก
อืม ใครไม่รู้ว่ามันทรมานเนาะ เพราะว่ามันไม่มีแอร์นะครับ
ไม่มันอยู่ทนกับความร้อน
ร้อนแล้วก็เครื่องก็อยู่ข้างหน้าท่อไอเสียก็อยู่ใกล้ๆร้อน
ไอไอร้อนมันตีเข้าหาตัว
อืมใช่ใช่
เคยตัวใครจะเคยตัวบน ซี เอ็ม จี
ก็รอรถดำครับรถดำ เด็กไป มันมีแต่รถเขาเนาะ
ขับรถดำไม่เป็น
มันท้ายนะนี่ท้ายสวรรค์อยู่นี่ <laughs> นี่นี่
ใหญ่เจ้าก็ตะลือเนาะ
มันท้ายนะนี่ท้ายสวรรค์นี่
វាព្លុកទៅវាបាំងបាំងយើងទៅយើងទៅ
ทีนี้บ้านตามโรยร้อย
តែ
ห้าร้อยยัง
นี่ไปแย่ห้าร้อยเดียวเว้ย
ไม่ได้บดเมื่อใหญ่แม่งไงแต่แต่บ้านเออบ้านห้าร้อยเอ้ย
ห้าร้อย ห้าร้อยนู่นมาไงขึ้นกี้บัด
ห้าร้อยเหรียญนะ ก็หน่อยห้าร้อยเหรียญนะ
ว่าบ้านเตียมีมาดอกเอง โบกโซเออย่างเราเคยนักกังเองต้องอยู่
เฮ้ย ห้าห้าสามสิบห้าได้หมื่นห้าเองเนาะห้าร้อยเนาะ
อนุโมกันเลยกองไอ้
ใช่ไหม
เก็บบัตรเลยเลย
เก็บบัตรเลย
อุ้ยแต่ตุงห้าร้อยไม่ใช่หรอกแต่ตุงต้องได้เป็นเดือนนี่เป็นเป็น เป็นพันเป็นสองสามพัน
ไทย ไทยไทยอะไรกินไทย
ทายอะไรกินมวยไทยเลยเนาะ
อี เนี่ยลบคลิปมาเลยเนี่ยแบบนี้
วัวใหญ่ใหญ่เนี่ยกับรอนะปีอ้อยเนี่ยลบปี
เอ้า
นี่ก็แก้หน่อยคลิปไอ้เลย พันมาคลิปมาน่ะห้าห้าพันห้าร้อยคลิปอ่ะ ตั้งแต่ทำมา
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
คลิปเก่าเขาดูมันก็
ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกอ่ะที่ที่ผมทำอ่ะ
สำหรับเอ่อคลิปนี้ สวัสดีครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังได้ตังค์ อ่าอ่ารถหน่วยจันทร์ไม่มามาเธอหน่วยจันทร์เนาะ
แต่แต่ตุงเพิ่งเพิ่งไปเริ่มถ่ายอยู่ที่จันทร์
เออ อ่าหน่วย อืม แล้วก็เมนช็อตเด็ดที่จันทร์ก็ทุกวันนี้ก็ยังได้กับมัน ได้ได้ทุกเดือน เดือนละสองสามพัน คลิปเดียวนู่นนะเดือนละสองสามพัน
ไอ้รู้